มืดๆครับ
อาจารย์เก็บมีดก่อนเก็บมีดก่อน เพราะว่าเดี๋ยวพอแกะแบบมันมันมีมีดอะไรนั่นน่ะแค่นี้นะอาจารย์
ครับในครับครับถ้าเป็นเห็ดพวกที่เรา อะไรพวกนี้ใน ในในลักษณะอย่างนี้นะครับ
ครับ
เราอาจจะต้องไอ
เอาที่สกปรกออกบ้าง
ครับฆ่าฆ่าฆ่าเชื้อหน่อยครับ
ครับ
อาจจะใส่ เอาไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์
อ๋อ
แช่แช่ไปประมาณสักห้านาที
ในกรณีที่มันสกปรกมากๆเราก็แช่ไอ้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 ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ฆ่าเชื้อรอบนอกมาเสีย
ครับครับ ใส่ ครับทิ้งไว้สักห้านาทีแล้วตักตักใส่เนี่ย
ทิ้งไว้สักห้านาทีเพื่อจะให้ปฏิกิริยาของไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์มันมันมันสูญสลายไปแล้วแล้วก็ ตอนนี้มือไม่ได้แล้วนะ นะใช้อะไรก็ได้เขี่ย
นะปกติใช้ อะไรก็ได้ที่มันสามารถที่จะ
วันนี้อาจารย์ตื่นเต้นเพราะเป็นครั้งแรกที่มาพูดที่นี่ปกติท่านไปพูดที่ไหนคนต้องเป็นพันพอคนน้อยหน่อยนะไม่ถึงร้อยท่านท่านสั่น มือสั่น
โอเคได้แค่แค่แค่นี้ครับ
ลุงหนวดเท่านี้เอง
ก็ทิ้งไว้ ที่จริงถ้าเห็ดที่มันขึ้นไวๆนะสัก คืนหนึ่งก็จะเริ่มงอกแล้ว
เห็นไหม เราทำเห็ดอะไรทางลงนางฟ้าใช้เวลาเดือนนึงอะ ไอ้เนี้ยนะ วันเดียวก็เริ่มสเปราแล้วเริ่มงอกแล้วนี่คือไม่ไม่เคยมีการเปิดเผยที่ไหน วันนี้ถือว่าเป็นวันวันประวัติศาสตร์ ที่พวกเราอยู่ในห้องนี้ทุกท่านและผู้ที่ดูรายการถ่ายทอดสดไปทั่วสารทิศต่อรายการนี่ไม่ใช่เฉพาะเห็ดฟางหรือเห็ดนางรมนางฟ้าเท่านั้นใช่ไหมอาจารย์ครับ
คือคือส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดในที่มืดนะมันจะงอกไว ครับถ้ามีแสงนี่งอกช้าหน่อย
แสงเป็นตัว retard แสงเป็นตัวทำให้เส้นใยรวมตัวเป็นดอก เมื่อไหร่ถ้าไม่มีแสงมันจะไม่รวมตัวเป็นดอกเพราะฉะนั้นการเจริญเติบโตของเส้นใยก็จะเร็วขึ้น นะครับ
ครับแล้วก็ ปกติเนี่ยจะใช้เวลาสัก ห้าวันเจ็ดวันก็น่าจะงอกมาแล้ว
ลุงหนวด
ครับ
ลุงหนวดอยู่ไหน ผมเห็นแล้วเพียงแต่เรียกไว้เท่านั้นนะ ไม่ต้องยกนะลุงอย่าไปบ้าที่ตามผมนะคือที่ผมเรียกเพื่อจะย้ำให้ลุงหนวดได้ทราบว่านี่เป็นกรรมวิธีการทำเชื้อบริสุทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นเห็ด ตับเต่าไม่ว่าจะเป็นเห็ดละโงกนะก็ใช้วิธีนี้ ลุงหนวดเห็นไหม
ครับ
ถ้าลุงหนวดไม่มาวันนี้ที่จ่ายค่าโรงแรมเองนะลุงหนวดไม่มีสิทธิ์ได้เรียน
ครับ ครับก็ มันจะมีเห็ดบางตัวนะที่อาจจะต้องเติมอะไรที่พิเศษลงไปนิดหน่อย
ได้ไอ้ความพิเศษนี่แหละ
ครับ
บอกได้ไหม
เอ่อก็บอกได้ครับ
อ่าเช่น
อย่างปกติ
นี่หมอจ้องหน้าก็บอกเลยนั่นน่ะเช่น
ปกติเห็ดบางบางตัวเนี่ยมันมันไม่สามารถที่จะสร้างวิตามินอย่าง บี หนึ่ง
ครับ
นะหรือไบโอติน
อ่า
หรือพวก folic acid
ครับแล้วอาจารย์ทำไง
ถ้าได้เติมพวกนี้ลงไปได้ด้วยก็ดี
ลุงหมอจำได้ไหม เห็ดบางอย่างที่มันโตช้า ซึ่งมันไม่สามารถสร้างโปรตีนได้อย่างเช่นพวกไบโอตินนะฮะพวกไรโบเฟลวินนะพวกไทอามีนนะอาจจะมีการเติมไปบ้างไอ้นั้นคุยนอกรอบ
ฮะเติมเติม
นะ
บี complex หรืออะไรต่ออะไรพวกนี้นะ
อ่ามีคอมเพล็กซ์เห็นไหมคุยนอกรอบได้โดยเปิดเว็บไซต์ของท่านอาจารย์ อาจารย์ไม่ได้ปิดอะไรหรอกแต่เพียงแต่ว่าท่านจำไม่ได้ไง เราก็เข้าไปดูใน ในเฟซก็มีใช่ไหมอาจารย์ในเว็บก็มีนะครับเท่านี้แหละ
ครับครับ ครับ
แล้วเห็ดทรัฟเฟิลทำอย่างนี้ไหม
ก็ทำในลักษณะนี้ครับ
แล้วเห็ดที่เราจะไปบอกให้ทางปศุสัตว์จะทำนะอย่างเช่นเห็ดเอ่อเอ่อถั่งเช่าที่แต่ก่อนบอกราคาเป็นหมื่นเป็นแสนทำอย่างนี้ไหม
ก็ก็ผิดใน
เท่านี้เองท่านนั้น
ในกระบวนการนี้นะครับ
นะเพราะนั้นที่บอกว่า อาหารสัตว์ราคาแพงไม่แล้ว เอาตามวิธีอาจารย์ธวัฒน์นั่นแหละ เพียงแต่ว่าท่านจะต้องมีเงินพอที่จะไปซื้อหม้อหุงข้าว อ่ะหัวเราะอะไรอ่ะ
อย่างอย่างกรณีเอ่อกรณีของอาหารสัตว์นี่นะเราอาจจะใช้หญ้าเลยก็ได้นะ
ครับ
ใช้หญ้าหรือใช้ไอ้อย่างซังข้าวโพดเนี่ยใช้ได้หมดครับ
แล้วใช้สูตรนี้เลยอาจารย์
ครับลักษณะนี้ครับก็หาเห็ดที่ที่เหมาะหน่อยก็แล้วกันครับ เห็ดนางฟ้านางรมเนี่ยเจริญได้ไว
เห็นไหม
ครับ
เห็นไหม
เห็ดเห็ดบัวนี่ก็ไว
ใครที่อยู่ปศุสัตว์วันนี้ตอนบ่ายได้ได้ฟังอยู่แล้วนี่แหละที่แก้ปัญหา
ครับ เออ
อาจารย์ครับอาจารย์ครับใช้
ที่จะเอาไปใช้
เราใช้ฟางได้ไหมครับเพราะฟางมันมีเยอะ
ได้
ได้ฟางก็ได้ครับ ฟางก็ได้เพราะว่าตอนเอ่อตอนที่เส้นใยเห็ดเนี่ยมันจะมีน้ำย่อย ซึ่งสามารถที่จะย่อยพวกไอ้ พวกอะไรพวกลิกนินพวกไอ้เซลลูโลสพวกอะไรให้เป็น เป็นพวกไอ้โพลีแซคคาไรด์เป็นเป็นพวกน้ำตาลเป็นพวกอะไร ซึ่งสัตว์กินได้ สัตว์ย่อยได้
วันนี้ขอประกาศให้ทราบโดยทั่วไปโดยทั่วกันทั่วหน้า ว่าจากนี้ไปการเพาะเห็ดในประเทศไทยต้องเปลี่ยนนะครับ อย่าไปตามอาจารย์อานนท์อีกเลย ทำไมอ่ะ เพราะอาจารย์อานนท์สอนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า บอกให้นั่งยัดถุง แล้วก็ใช้ขี้เลื่อยไม้ยางพาราสมัยก่อนอาจารย์อานนท์ใช้ขี้เลื่อยไม้ยางพาราเพราะมันเป็นของไม่มีราคา แต่เดี๋ยวนี้ขี้เลื่อยไม้ยางพาราเนี่ยอาจารย์รู้ไหมไปถึงเชียงใหม่เท่าไหร่
ตันหนึ่ง สองสองสองพันกว่าบาท
ตันสามพันกว่าบาทอะนะเพราะฉะนั้นคันรถถึงสามสิบตันเนี่ยรถพ่วงเนี่ยหกหมื่น แต่ถ้ามาใช้กรรมวิธีอาจารย์ธวัฒน์ไม่ต้องไปนึ่งไปต้มอะไรมากมาย แล้วต่อไปเราจะเพาะเห็ดเนี่ยไม่ต้องมานั่งยัดถุงกันแล้ว สมเด็จพระเทพและท่านทั่วก็คงจะทราบว่า ท่านทอดพระเนตรเรื่องเห็ดในถุงเนี่ยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ เดี๋ยวนี้ก็ทำอย่างนั้นอยู่แต่ถ้าหากว่าเราเอาฟางมา เราเอาต้นข้าวโพดมาเอามาใส่น้ำขุ่นอย่างที่อาจารย์ธวัฒน์ว่าแล้วเชื้อเห็ดใส่ จะเอาดอกหรือเอาไปเลี้ยงสัตว์ก็ได้
ครับมันมันจะอยู่ในลักษณะซึ่งเราหมัก หมักฟางก่อนที่จะไปเลี้ยงวัวนม ลักษณะเดียวกันแต่ว่าแทนแทนที่เราจะอาศัยพวกเชื้อยีสต์เชื้ออะไรเราใช้เชื้อเชื้อเห็ดแทน
ครับ ถึงเวลาหรือยังครับที่เราจะเชิญท่านอาจารย์ดรวิโรจน์ซึ่งเป็นเพื่อนของท่าน นะถ้าอาจารย์วิโรจน์อยู่ขอทักทาย เพื่อนหน่อยว่าเพื่อนได้เอาความรู้ตลอดชีวิตมาเปิดเผยที่นี่แล้ว นะครับขอเชิญอาจารย์ได้ทักทาย ท่านอาจารย์ธวัฒน์ท่านจะได้ภูมิใจไง นะฮะว่ารุ่นยี่สิบห้าเนี่ยถึงเกษียณไปยี่สิบปีแล้วก็ยังมีประโยชน์ต่อสังคม แล้วถ้าหากว่าท่านอาจารย์วิโรจน์